ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการตอบ ข้อซักถามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับได้ตอบข้อชี้แจงในกรณีที่พรรคการเมืองได้มีการสอบถามเกี่ยวกับการปฏิบัตินะครับในการช่วยหาเสียงเลือกตั้งให้กับนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าสามารถกระทำได้หรือไม่นะครับโดยล่าสุดเนี่ยกกต.ได้มีการตอบชี้แจงในเรื่องนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตอบข้อสอบถามของพรรคการเมืองเกี่ยวกับกรณีตามมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 นะครับโดยชี้แจงในเว็บไซต์ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะครับว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้พิจารณาข้อสอบถามของพรรคการเมืองดังกล่าวแล้วนะครับตามมาตรา 34 เนี่ยเห็นว่าข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส สมาชิกวุฒิสภาหรือสวรวมถึงผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ยไม่สามารถหาเสียงเลือกตั้งช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งได้นะครับ ในมาตรา 34 เนี่ย ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐกระทำการใดๆโดยมิชอบด้วยหน้าที่และอำนาจอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใดหรือดำเนินการใดๆที่เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครใดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมายมีอำนาจสั่งให้ยุติหรือระงับการกระทำนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยตามมาตรา 34 นะครับกกต.ได้ชี้แจงนะครับว่า ในส่วนของข้าราชการการเมืองสส สวผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐไม่สามารถหาเสียงเลือกตั้งช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ